เปิดตัวรถแท็กซี่ไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลถึง 505 กิโลเมตร และมียอดจองกว่า 150,000 คัน จะเริ่มส่งมอบในไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 นี้นะครับ บริษัท Phoenix EV และกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจ ได้เปิดตัวรถแท็กซี่ไฟฟ้า และลงนามสัญญาโครงการ ร่วมขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะแบบครบวงจร เพื่อดำเนินการจัดหารถยนต์ไฟฟ้า และสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าให้แก่สหกรณ์แท็กซี่ โดยมีแท็กซี่ในกรุงเทพตอบรับโครงการไปแล้วกว่า 150,000 คัน โดยการคัดเลือกรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับแท็กซี่ในนามของแบรนด์ Aiways ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ก่อตั้งมาในปี 2560 นะครับ โดยรถยนต์ไฟฟ้าที่เลือกมานะครับเป็นรุ่น Aiways U5 และ Aiways U6 ที่วิ่งได้ไกลถึง 505 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC หรือประมาณ 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ซึ่งการร่วมทุนระหว่าง Phoenix EV และบริษัท Highway ในนามบริษัท Aiways Thailand จะมีการจัดตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนและประกอบรถยนต์ไฟฟ้า ในนิคมอุตสาหกรรมไบโอฮับเอเชียบนพื้นที่กว่า 2,500 ไร่ ในจังหวัดฉะเชิงเทราคาดการณ์ว่าจะสามารถส่งมอบรถยนต์คันแรกในไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 นี้นะครับ จนครบ 150,000 คันภายใน 5 ปีข้างหน้านี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากเลยนะครับ ที่การนำรถยนต์ไฟฟ้ามาเป็นยานพาหนะโดยเฉพาะรถยนต์สาธารณะอย่างรถแท็กซี่ จะช่วยลดการก่อมลพิษ และจะช่วยให้อากาศในกรุงเทพบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ